สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาซื้อเต้าฮวยร้านแซ่บในหนองคายนะคะ เป็นร้านเก่าแก่มากเลย เราไปดูกันค่ะ ได้พุทรามาเนาะ แล้วก็มีเต้าฮวย เอ้ย เต้าหู้ อันนี้ก็มีเต้าหู้นะคะ ก็จะมาชิมพุทราของ น่าจะไม่ใหญ่ๆ ไม่หวานมาก โอเค อร่อย เอาอีก ทำดี อร่อย